สวัสดีนะคะ วันนี้เรามา นอกบ้านกันนะคะ มาทาน ร้าน Inbox ที่นี่เขาบอกว่าพวกหมูจุ่มพวกอะไรเนี่ยเลิศ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าเป็นยังไง ที่นี่ก็วันนี้บรรยากาศดีนะ คนเยอะ มาแล้ว แป๊บหนึ่ง เครื่องดื่ม นั่งชิลๆคืนวันอาทิตย์ คนเยอะกว่าที่คิด เดี๋ยวนะ สองแก้วเลย ขอหลอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คือแบบว่า ดูหนูแก้วขยับมาหน่อย คือโอ๊ยโทษโทษโทษ เบียร์วุ้นวุ้น วุ้นมาเลย อ่ะชน จุ่ม มาละ ขึ้นชื่อ เดี๋ยวก็มีเครื่องมา รออีกแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วนะคะ อาหารจานแรกของเรา อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวนะไส้ย่างใช่ไหม ตาก็ไม่ดีพืด ไส้ย่าง ของมันต้องมีนะ จับไส้ย่างก่อนแล้วกัน จริงๆมุมนี้พี่หน้าไม่ค่อยโอเคนะ โทษนะแป๊บหนึ่ง เออกล้องไหนวะ นุ่ม ไม่เหนียวด้วย อร่อย อ๋อไอ้ผักชี <laughs> ได้ยินเสียงเครื่องบินนะ บอกแล้วว่าอยู่ใกล้สนามบิน เรารอชิมจุ่มกัน โอ้ยมาแล้ว สวยงาม เป็นไง อันนี้เป็นเซตชุดหมูจุ่มนะคะ หมูจุ่ม ดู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  มีชุดเซตนี้นะคะ โอเค เขาว่าขึ้นชื่อ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน อ่ะ ใส่เลยจ้ะ อุ้ย ไปเลย
เทหมดนะ
เออ เฮ้ยเทเลยเหรอ เฮ้ยเราจุ่มเอาดีกว่าไหม เราแบบว่าจิ้มจิ้มแบบมันก็แกว่งแกว่งงี้ไหมไม่งั้นนี่มันจะดูนี่ไปปะ
อันนี้จะทำออนเซ็นให้
เออลอนเซนเหรอ ทำออนเซ็นใช่ไหมทำออนเซ็น อืม น่ากินน่ากินน่ากินมาก อืมไม่ใช่เดี๋ยวจะปิดวันนี้ปิดเร็ววันนี้เพิ่งประกาศ ไข่ขาวโอ้ดูดูดูอืมดูดูดู อ่ะใส่เลย ใส่ผักก่อนดีไหมล่ะ อ่ะ จัดเลยพี่ <laughs> ออนเซ็นไม่ถึงไหนเลย อ่าโอเค น้ำยังไม่ร้อนนะงั้นเรายังไม่ใส่แล้วกันเราเตรียมแค่เตรียมระดับเตรียมอ่ะใส่เลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องซีเรียส อ่า น่าทานไหมล่ะ นี่สวยสีเนื้อสวยสไลด์มาสวยเลย อ่ะใส่มา เทไปเลย เออ เออไปไปจัดไป ใส่ไปเลยโชะ อืมพอ เป็นไงล่ะไม่ต้องคนนะปล่อยมันเลยใส่ผักเลยไหม ผักเลยไหมอ๋อออนเซนออกมาก่อน เยี่ยม
น้ำไม่เดือดยังไม่
ระหว่างรอหมูจุ่มเดือดเราก็ดู เมนูเอ้ยจริงๆเราค้างอีกเมนูหนึ่งใช่ไหม
ใช่
บรรยากาศใช้ได้ โนน โอ้โหมาแล้วนะคะกุ้งแช่น้ำปลาของเรา ดูดี กุ้งแช่น้ำปลาของเรามาแล้วนะ โอ้โหวางวางวางหาที่วาง ที่นี่ จัดมาอย่างสวยงาม เปิดโอเค เป็นไงเป็นไงดูดีไหม เป็นไงจุ่มไปถึงไหนแล้วจ๊ะ เออเริ่มใส่ผักแล้วนะคะ ใส่ไปหมดเลยดีไหมล่ะ นะเอามีหมูชิ้นไหนสุกบ้างเอามาลอง sample หน่อยสิ <laughs> เอาแดงอยู่เหรอ ระดับเราก็ต้องลองอันเนี้ยนะ เนี่ย กุ้งแช่น้ำปลา ไม่รู้จะยังไงเข้าปากหมดไหม มาชิมกัน
ทางกุ้งดิ
อ้าวไปไหนละเราไว้ใกล้ๆแล้วกันนี่อ่ะ ชิม กุ้งแช่น้ำปลา เห็นไหมเนี่ย
หางกุ้งกิน
เราลองก่อนนะ ไหว อืม อืม คิดเอาเรื่องอยู่ ต้องมาลอง ไส้ย่างเขาก็ดี นี่ไม่รู้นะนี่เป็นการเทสใหม่ครั้งแรกซื้อมาลองดูว่าได้ยินชัดไหม เธอต้องกิน อร่อย จะไม่ชัดยังไงเราค่อยไปปรับกันทีหลังเนาะวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเท่าไหร่ อืม เอาขึ้นมาหน่อยดิ เอาขึ้นมาหน่อยดิโอ้โห โอ้โห เป็นไงน่ากินไหมล่ะอืม อ่ะใส่ถ้วยมา ผักปากขาวไม่เอา วันนี้เขาปิดเร็วนะคะ น้ำหน่อยเราต้องชิมน้ำก่อน ใส่มาเลยเอาหมูมาเยอะๆ น้ำเข้มข้นเนาะ ชิม เรามาลองชิมกัน โต๊ะข้างๆค่อนข้างเสียงดัง มาแล้วนะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ลืมใช่ไหม ขอบคุณค่ะ นี่นะ จุ่ม จะเห็นยังไงล่ะเนี่ย ยังไงเดี๋ยวไม่ต้องยกไม่ต้องยกเออวางไว้วางไว้เออโอเค โอเคพอละพอละถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย มือใหม่มือใหม่โอเคเรามาชิมซุปกันนะ คล่องคอ <laughs> อุ้ยหมูแข็งไปหน่อยนะ เดี๋ยวนะลวกนานเกินอะไรไหมเราชิมแบบน้ำจิ้มอันนี้ก่อน อืม จะบอกว่าน้ำจิ้มในที่ ร้านกุ้งแช่อร่อย อืม
ชอบกินนี้หรอ
อืม พอใช้ได้ ฮะ อืม อร่อย
หืม ใครไม่นะ
อ้าวโอ้โฮแตกแล้ว
ทำ จะยุ่งทำไมอ่ะ หึ
ไม่รู้
จะจับทำไม
น้ำจิ้มแซ่บนะ
นะได้ยังแค่เนี้ย
ผักบุ้งยาวไปไหน อืม
ไม่ยาวมันพันกันเท่านั้นเอง
อร่อยมาก ใช้ได้ ถูกใจอะไรสุดรู้ไหมถูกใจกุ้งแช่น้ำปลา ใส่ไปเลยอ้าวอย่านึกว่าใส่มาแล้ว
ไม่ ให้พี่หยิบเอาหมูจากนี่นะจานพี่เขาเต็มอ่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ก็ถ้าใส่นานก็หมูก็จะแข็งไง
อืมออกมาเลยออกมาเลย
พี่จะเอาไงอ่ะ
เออตั้งแต่โควิดมาไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ เราก็อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็มีโอกาสก็ออกมา ทำตะเกียบกลับด้านด้วย
คีบแน่นดี
ไหวไหมเนี่ย <chuckles> เราไม่
ไม่อ่ะมันแน่นมันแน่นดี
ตะเกียบกลับด้าน
มันเป็นเทรนด์ใหม่
อืม ตักน้ำจิ้มใส่ไข่ออนเซ็นของเรา ไข่ออนเซ็น อืม แตกในปาก อร่อยมาก จริงๆกินตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วนะร้านเนี้ย นี่ก็ผ่านมา ว่ามี10ปีอะ ก็ยังคงรักษามาตรฐานได้เหมือนเดิมนะคะ ไส้ย่างก็อร่อยนุ่ม ร้านนี้ก็อยู่แถวกองบิน41เนาะทางเข้ากองบิน41ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาทาน ชิมอะไรแบบแซ่บๆอะไรเงี้ยก็มาทานได้ร้านหาไม่ยากนะคะเดี๋ยวนี้น่าจะมี3สาขาแล้วเนาะ อ๋อ2เหรอ ใครเนี่ยส่ง LINE มา
กองบินแล้วก็สันกำแพง
อืม กุ้งแช่น้ำปลา ขออีกตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่ง อื้อฮือ <chuckles> อืม ไม่พูดมาก
จะเอาวุ้นหรือยังจะใส่ให้จะเอาวุ้นยังจะใส่ให้
ใส่เลย บรรยากาศคึกคื้น
วุ้นเขาเป็นวุ้นแบบอันนั้นอะ วุ้นเหนียวเหนียวอ่ะ
เนาะ
แต่พี่บีชอบอ่ะ ชอบอะไร
เหนียว
อะไรเหนียว
กุ้ง เออ
เอาถ้วยมาเลยยกถ้วยมาดิถ้วย
ว้าว วุ้นเส้นที่นี่นะ วุ้นเส้นอะ เหนียวหนึบ
คลองขุด
เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ ว่ามันเหนียวหนึบตามที่แบบโฆษณาเปล่า
เขาถามวุ้นเส้นคลองขุด
คงต้องแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปกินก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวไปไหนแล้วก็เขาก็ติดตามมาด้วยนะคะ ใครที่อุ้ย ขอพี่เขาใหม่เลย ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ไม่กดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าทำแบบว่าชิลๆสบายๆ ใครส่งอะไรมา เดี๋ยวไปลุ้นว่าอาทิตย์หน้าเราไปไหนนะคะ วันนี้ขอตัวกินก่อนนะ บ๊ายบาย นี่มื้อนี้